ที่ร้านชายสี่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมี อาหารตามสั่งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีทองม้วนนะครับ อยู่หน้าร้านนะครับ ทำเลพิกัดก็อยู่ตรงกลางซอยแมนฮัตตันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นร้านโปรดของน้องออสการ์นะครับ วันนี้เห็นบอกว่าจะขอสามจาน อืม จะกินหมดไหมเนาะ
หมด
โปรดติดตามนะครับ อาหารโปรดของออสการ์นั่นก็คือข้าวหน้าเป็ดนะครับ เป็นข้าวหน้าเป็ดพิเศษนะครับ ขอบคุณครับ เอาลูกร้อนๆเลย แวบ ลองชิมไหมออสการ์ลองชิมไหม อาจจะเปลี่ยนใจมาชอบของใหม่แทนก็ได้นะ เป็นบรรยากาศแบบ ASMR นะครับ ไม่ลองเหรอลูก
อือฮึ ไม่
ลองแล้วติดใจขึ้นมาเป็ดนี่เป็นหมันเลยนะ โอ้โห เสียงกรอบๆอะฮะ อร่อยไหม
พ่อ
ครับ
เขาจะได้ยินเสียงมันไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอกพ่อ
เสียงกินเสียงข้าวหน้าเสียงหมูกรอบไงกรอบกรอบ อืม เรียกว่าเป็นบรรยากาศแบบ ASMR ขอบคุณครับ ยังไม่ไม่เจ็บก็ได้ครับ ไม่ไม่เอา <laughs> ครับ เอาทิชชู่ไหมลูกทิชชู่ จานแรกกำลังจะผ่านไปแล้วนะครับทุกคน รวดเร็วมากเลย อืม อืม วันนี้มีดารามาที่ร้านวะเนี่ย
ฮะ
เขามาเขามาแฟนคลับเขามา มารอคิวรับอะไรนะ ข้าวเหนียวมะม่วง ต้องซื้อของสองพันแล้วเอา เอาใบเสร็จไปแลก รอพบรอพบดารา เอาข้าวเหนียวมะม่วงมาให้
อืม
ว่าตั้งแต่เปิดร้านนะสิบโมงนะคนแห่วิ่งกันมากันใหญ่เลย วิ่งมาเอาของเพื่อจะได้ไปเพื่อจะได้ไปเจอดารา
อะไรซื้ออะไรสองพัน
จานที่สองแล้วครับ ถูกใจใช่เลย เจ้าแกงเครื่องก็บอกนะ
อืม
ไม่เอาก้าไม่มีอะไรเลยอะ
ฮะ
ออก้าไม่มีอะไรเลยไม่มีฟัก
ก็หนูไม่กินผักไง
หรอ อืมถ้ากินหมดก่อนพ่อนะ บรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ยังมีแคบหมูขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ อร่อยมากร้านนี้ ไม่ลองชิมจริงเหรอข้าวหมูกรอบ
ไม่เอา
อาหารป่านะครับ
เวลาพ่อถ่ายคลิปเป็นอย่างเงี้ยไม่ให้ดูเมนูเหรอ
อืม เออเมนูเหรอ ครับอันนี้คือเมนูนะครับ รายการอาหารจานเดียวนะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ ไม่แพงเลยสามารถสั่งมากินที่บ้านก็ได้นะฮะ หมูป่ากบนกก็มีกวางก็มีนะครับกวาง กินกวาง อร่อยดีหวานหวานดีไม่ได้กินนาน
ก็จริง เวลากินแบบเยอะๆมาต้องมีอะไรช่วยคอด้วย
หืม
เป็นไมค์เป็นไมค์
อ๋อ
เวลากลืนลงจะแบบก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 บ
อย่างกรอบๆนะ ต้องเลยแบบไฮโซปิงเลยป่ะเอิกเอิก
เดินคนเดียวเลยป่ะ
น้องออก้าเป็นคนที่กินข้าวเรียบร้อยนะครับก็จะไม่ค่อยมีเสียง จะสู้ไฮโซปิงไม่ได้
เรือก็เรือได้
เอาไข่ไหมออก้า
อืมหนาวหนาว
อืมไข่ อืมอืมโอ้
อะไรนะ
อะไรนะ ก็เป็นธรรมชาติไงแต่ว่าเออ
หาย
ธรรมชาติลงโทษ ASMR เน้นความสมจริง
ถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ย
ธรรมชาติธรรมชาติ มันเสียงซดน้ำแกงเพื่อความ เพื่อความน่าอร่อย
น้ำซุป
อืมแกงซุปซุปแกงก็ได้ เป็น Real ASMR ของแท้นะครับท่านผู้ชม กำลังดีเลย เดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้วปิดเทอมสามอาทิตย์แน่
ไม่กินของตัวเองไม่กินแต่ของหนูน่ะ
อ้าวเหรอลืม เห็นมันเห็นมันไม่ค่อยเย็น ก็กินนี้ก็ได้รสชาติไม่ต่างกันหรอกรสชาติชิมเลยไม่ได้เผ็ดอะไรเลย
มันมีผัก
นิดนึงอะนะ เขาเขาเติมใช่ไหม เติมน้ำแกงไหมลูก มีน้ำซุปมาถ้วยใหม่นะครับ ใกล้หมดแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับผู้ชมเสียง ASMR
สำหรับพ่อเอเป็นสำหรับหนู ASMR ที่ทำได้ก็คือ
คืออะไร
รสน้ำซุป
กระดมซุปเหรอ
เอามันได้ยินเสียง เยอะกว่า
อยากเห็นไอ้อะไรนะออสการ์ทำ challenge นอนแผ่ร้องแอ นอน <laughs> ไอ
อะไรวะน่ะ
ไฮโซปิงเนี่ยนอนกับพื้นแล้วก็ทำท่าดิ้นๆแล้วก็นอนแผ่ร้องแอ
เงียบๆไปพ่อ
นะ ออสการ์ featuring ไฮโซปิง จะต้องเป็นคลิปที่คนดูเยอะแน่นอน
โอ้ทำเองเหรอพ่อ
ขอบคุณที่รับชม ASMR
ไม่น่าใช่นะพ่อ
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนเลย
เหมือนดิ มีเสียงทอดอะไรก็ไม่รู้ด้วย แล้วก็มีเสียงน้ำแกงด้วย มีเสียงหมูกรอบด้วย ไม่เรียก ASMR เรียกอะไรล่ะฮะ